สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันศุกร์ ที่ 30 สิงหาคม วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือน อยากจะเรียนว่า ในเดือนถัดไปที่พี่ๆจะเจอนะ อันนี้ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ถ้าพี่ผ่านเดือนสิงหาไปได้เนี่ย เดือนอื่น จะไม่โหดขนาดนี้ละ อันนี้คือท็อปสุดแล้วพี่ สิงหาเนี่ยจริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาไล่กราฟให้ดูน้องเล่าให้ฟังกันละกัน ผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ <coughs> กองทุน SPDR ซื้อนะครับ 1.15 ตัน คงทองที่ระดับ 857.27 ตันนะครับ นี่เป็นราคาปิดครับ 2,521 ในขณะนี้เนี่ย ตอนนี้จะ 8 โมงแล้วล่ะครับพี่ ตอนนี้อยู่อีก 10 นาทีเอง ตอนนี้สปอตโกอยู่ที่ 2,517 ปรับตัวลดลงนะครับ เรียนก่อน แล้วลดอย่างนี้จะ ไปเทสรับสำคัญอีกหรือเปล่า มันก็เคลื่อนที่ในกรอบอะเนาะ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ซึ่งส่วนใหญ่ รอตัวเลขนี้กันแทบทั้งโลกเลยนะครับ นั่นคือประกาศตอนทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของ Core PCE Price Index เป็นดัชนีราคานะครับ ด้านการบริโภคส่วนบุคคล มันสำคัญขนาดว่าเขาก็ไม่ออกคาดการณ์พี่คิดดูแล้วกัน ตัวเลขเดิม 0.2% คาดการณ์ 0.2% ก็คือไม่ได้ช่วย คือ ตัวเลข ดัชนีตัว PCE เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่มันบ่งบอกถึงคน มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอย สำคัญแล้วก็ลึกกว่า ตัว CPI อีกนะครับ ตัวเนี้ย ฉะนั้นในเรื่องของการปรับ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ย ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะครับ ที่ทางเฟดท่านจะดูนะ ใช่ ตัวสุดท้ายละ PCE แล้วก็ตอนทุ่มครึ่งก็จะมีในส่วนของ personal income เป็นรายได้ส่วนบุคคลนะครับ ตัวเลขเดิม 0.2% คาดการณ์ 0.2% ก็คือคาดทรงตัวไม่ได้บวกไม่ได้ลบไม่ได้ช่วยเหมือนกัน ในส่วนของ personal spending นะครับ เป็นตัวเลขรายจ่ายส่วนบุคคล ตัวเลขเดิม 0.3% คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 0.5% อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลลบนะครับ ต่อทองนะครับ personal spending นะครับ <coughs> ตอน สองทุ่มสี่สิบห้า ในส่วนของ Chicago PMI เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ ภาคการผลิตของเฟดสาขาชิคาโกนะครับ ตัวเลขเดิม 45.3 คาดการณ์จะออกมาที่ 45 อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลบวกนะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวเลยเนี่ย และ 3 ทุ่มจะเป็นตัวเลขตัวสุดท้ายในส่วนของ Research ตัว UOM เนี่ยเป็น University of Michigan นั่นหมายความว่าเป็น research ของทางมหาลัยนะครับ Consumer Sentiment เป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค มันบ่งบอกถึงว่า คนเนี่ยเชื่อมั่นในเศรษฐกิจมากแค่ไหน ตัวเลขเดิม 67.8 ครับ คาดการณ์จะออกมาที่ 68 ถ้วน เมื่อเช้าผมมานั่งอ่านข่าวมาตามหาข่าว ว่ามันมีข่าวอะไรที่มันเป็นปัจจัยนอกเหนือจากในเรื่องของ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ คือ ผมสรุปให้ฟังดีกว่า ผมไม่เจอ คนนั้นคนนี้จะตีกัน จะเห็นแต่ว่าเขาพยายามจะเจรจาสงบศึก แต่ผมว่า ไม่น่าง่าย เพราะถ้าง่ายง่ายนานแล้วนะครับ มันก็จะมีข่าวไอ้เรื่องตีกันนะ ไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซีย อะไรอีกอะ ในส่วนของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ซึ่ง ส่วนตัวผมมองว่าอิหร่านเขาอยู่เบื้องหลังอยู่แล้วพี่ แต่อิหร่านเขาเป็นพี่ใหญ่สุดนะ ฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องตีเองอ่ะ มันเหมือนสงครามตัวแทนมากกว่า ประเด็นอยู่ที่ว่าจะขยายวงกว้างหรือเปล่า เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ มากกว่านะครับ ส่วนข่าวในตอนนี้คือ คนเขามองว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ 0.5 basis point หรือว่า 0.25 basis point อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พอเข้าไปเช็คในเครื่องมือ Fed Watch 2 เนี่ย คือ มีความเห็นว่าคนส่วนใหญ่มองว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ 0.25 basis point ระดับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ และคาดว่าจะปรับลด 0.5 basis point ระดับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้น้ำหนักแบบนี้มากกว่าประเด็นอย่างเดียวเลย จะเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า แต่อย่าเซอร์ไพรส์ขนาดว่าเราจะขอดูการเลือกตั้งในเดือนถัดไปนะพฤศจิกายนเป็นเรื่องเลยนะ ถ้าอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่รู้ตอบไม่ได้ เพราะท่านเขา คุณเจอโรม พาวเวลเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถูกไหมครับ เขาไม่ระบุเวลานะ แล้วก็ไม่ได้ระบุว่า จะเป็นการประชุมครั้งถัดไปหรือเปล่า เขาให้คำพูดที่ว่า ถึงเวลาแล้วที่น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ มีข่าวอะไรอยากเล่าอีก ไม่น่ามีแล้วมั้ง เล่าเรื่องหุ้นให้ฟังนิดนึง เหมือนเมื่อวานเลยครับ ดาวโจนส์บวกอยู่ ที่เดียว NASDAQ S&P 500 ติดลบหมด แต่ว่าไม่ได้เยอะ เหมือนเขารอตัวเลขอะไรบางอย่าง ฝั่งหุ้นแถบยุโรปส่วนมากบวกหมดนะครับ บวกหมดเลยนะครับ ลอนดอนอะไรพวกนี้ DAX เยอรมันบวกทั้งหมดเลย ประเด็นที่อยากจะเล่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันมากกว่า เพราะน้ำมันมันเป็น ต้นทุนการขุดหาทอง ถ้าน้ำมันปรับตัวขึ้น ซึ่งถ้าใครเทรดน้ำมันอยู่ตอนนี้พี่ๆจะทราบว่าโหตอนนี้เหวี่ยงแรงมาก ขึ้นลงวันละเปอร์เซ็นต์วันละเหรียญกว่าเยอะนะครับ เยอะมากนะ ก็เอาบ้านแตกได้เลยนะบอกก่อน คือถ้าถูกทางมันก็รวยเลยน้ำมันนะครับ น้ำมันปรับเพิ่มขึ้น 1.2% ในตลาด World Texas นะครับ เยอะนะครับ ในส่วนของตลาดเบนซ์ก็ปรับเพิ่มขึ้นระดับเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คราวนี้มีอะไรจะเล่าอีก คือ น้ำมันที่มันปรับตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็น ลิเบียที่ งดเลยนะ การผลิตการส่งออกเขาลด คราวนี้จะลามมาอิรักด้วย น้ำมันปรับตัวขึ้นเลยครับ นี่คือข่าวที่ส่งผลกระทบในขณะนี้ หลักๆเลยที่ผมเมื่อเช้าไปดูใน Bloomberg ใน CNN CNBC พวกนี้ รอยเตอร์ด้วย ไม่มีข่าวใหม่ มีแต่ข่าวเดิม ฉะนั้นถ้าข่าวเดิมก็ไม่น่าจะมีอะไรมาเล่า อัปเดตกันแต่ข่าวใหม่ก็พอ เขาตีกันยังไม่เลิกนะพี่ มันจะเล่นข่าวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เข้าเรื่องเราดีกว่า <coughs> เมื่อวานสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมด 2 ครั้ง เปิดมา 40,500 ใช้ราคาปิดตอน 5 โมงเลยเหรอ 40,550 เนี่ยตั้งใจปิดไหมเนี่ยราคานี้ 40,450 เป็นราคารับซื้อคืนนะครับ มาดูเมื่อวานกัน เมื่อวานเปิดตลาด 2,513 ใช้ราคาปิด 2,523 ประเด็นคือบวกขึ้นมาถึงระดับ 10 เหรียญขึ้นมา 50 บาท โดยค่าเงินบาทตอนเช้า 34.04 ถือว่าดี แต่ไปปิด 33.995 ในขณะเนี้ย เดี๋ยวนี้นะครับ ค่าเงินบาทอยู่ 33.94 ประเด็นเลยคือ สปอตทองตอนนี้อยู่ที่ 2,517 ปรับลดอยู่แล้วครับ แรงไม่แรงอยู่ที่บาทนะครับ เพราะ spot gold ปรับตัวขึ้นแล้วบาทไม่ขยับเลย แสดงว่าลงคูณ 2 เลยนะ 550 อาจจะไม่ใช่ลงแค่ 500 นะครับ อาจลงถึง 100 นึงเลยนะครับ เพราะ spot gold ปรับตัวลงแล้วบาท ต้องอ่อนครับ แต่บาทแข็งเหมือนเดิม เดี๋ยวตลาดเปิดก็รู้ โอ้ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ เมื่อวานเนี่ยคิดว่าจะลงยังไม่ลงเลย ก็ไม่ได้ถูกทุกครั้งนะพี่ เมื่อวานก็ผมคิดว่าลง 450 ด้วยซ้ำ ขึ้นเฉย 100 มาดูกันนะครับ เสมหะลงคอ เมื่อเช้าคอแดงรู้เลย นี่ขนาดอัดยาอัดนอนเลยนะผมอะ ไม่งั้นน่าจะหนักกว่านี้ <coughs> มาดูกัน ค่าเงินบาท 33.94 ในขณะนี้นะครับ ในภาพทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ผมอยากรู้ครับ ผมอยากจะรู้ว่าค่าเงินบาทที่ปรับลงมาถึง 34 บาท แล้วหลุดหล่นลงมา 33 แล้วเด้งได้น้อยเนี่ย ผมอยากรู้ว่า บาทจะแข็งค่า ไปได้อีกถึงไหน 33.82 วันนี้ ขอให้รับอยู่ ถ้ารับอยู่โอกาสเด้งไปที่ 34.27 ก็มีโอกาสแต่ดูจากพฤติกรรมและยากจังเลย เนี่ย ขึ้นอนาบังอันเนี้ยขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พัก ตีเส้น trend line เช็คโซนเนี้ยมันหลุด เขาหลุดโซนบริเวณ 35 บาทกว่าลงมาเนี่ยมันยากไปหมดอะพี่ ประเด็นในความเห็นตอนนี้ ถ้านี้เป็น x นี่เป็น A นี่เป็น B ผมว่าเนี่ย C ทั้งชุดเลย และ C ชุดเนี้ยมันจะเป็น C แบบ Impulse หรือเปล่า ถ้า C แบบ Impulse นี่ผมว่าแข็งกว่านี้ ผมว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ โอกาสที่ค่าเงินบาทจะลงมาที่ 33.45 หรืออาจลงได้ถึง 32.42 เลยก็ได้ครับ มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เมื่อกี้พูดถึงแนวต้านใช่ไหมพูดอวยให้ก่อนเลย 34.27 ควรจะถึง ถ้าหากว่าค่าเงินบาทเด้งขึ้นมาโซนนี้ได้ โอกาสที่ค่าเงินบาทจะมาถึง 34.75 ตังค์หรือ 34.84 ตังค์ขอให้มีโอกาสปรับตัวขึ้นมาโซนนี้ ถ้าขึ้นได้จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งทันทีครับ เพียงแต่ว่า มันดูไม่ค่อยมีอนาคตเลยนะเนี่ย มันดูแล้วมันเหมือนมันจะหลุดลงมาเนี่ยสองจุดเนี้ยพี่ เห็นไหมถ้าหน้าก็ไม่บังนะสองจุดเนี้ย คือ 33.82 และ 33.45 โดยถ้าหลุดจาก 2 แนวรับนี้ โอกาสที่ค่าเงินบาทแข็งระดับ 32.42 สูงมากครับ สูงเลยครับ แต่จะแข็งอะไรกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ต้องหลุดอันนี้ก่อนถึงจะวัดต่อได้ เพราะไม่งั้นมันวัดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะก็ยกตัวอย่างเลยอะพี่รู้ไหมว่าถ้าเกิดต่ำกว่า 32 บาท เขาขึ้นมาจากไหนรู้ไหมครับ 28 29 ครับ 28 อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วค้างอยู่ 29 นานเลย นานอะร่วมเดือน ซื้อเฮ้อะพี่ทองตอนนั้นอยู่ประมาณสัก 28,000 29,000 ผมไม่ลืมเลยนะ ประมาณสักปี ผมเริ่มทำช่องเนี้ย สถานีทองคำประมาณปี 6 64 ใช่ พอออกจากงานปี 63 64 ก็ลุยเลย เพราะตอนมีสังกัดมานั่งทำแบบนี้มันน่าเกลียด รับเงินเดือนเขามาทำไม่ได้อะแต่ในเมื่อออกมาอิสระแล้วเนี่ยโอ้โหพูดเต็มที่ พูดเรื่องทองคำแท่งให้ฟัง แล้วถ้าเกิดพี่ติดเรื่องทองคำแท่งละน้อง แล้วพี่จะยังไงได้บ้างอะอย่างเงี้ย มันซื้อก็ซื้อไม่ได้ มันอึดอัดมากเลย ทนครับ ทน จริงๆ ไม่ได้กวนนะ พูดจริงๆ จะทำยังไงอ่ะ จะซื้อราคาเดิมเหรอ 40,400 ซื้อไปเท่าไหร่แล้ว โอ้ยจะเป็นพันบาทละมั้ง ซื้อพอแล้ว ถ้าเขาปรับตัวลงมาต่อ คือขออนุญาตเรียนอย่างนี้ เป็นความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับ ถ้าผมเทรดนะ ผมจะไม่ซื้อราคาไอ้ที่มันแบบห่างๆกันสัก 20 บาท 30 บาท อะไรเงี้ย ไม่ อย่างน้อยต้อง 200 ขึ้นไป 200-300 อะ สมมุติว่าพี่ซื้อ สมมติพี่ซื้อตอนนี้เลย เท่าไหร่นะ 40,500 ใช่ไหมครับ ถ้าจะซื้ออีกครั้งเนี่ย ผมจะไปซื้อนู่น 200 300 ผมจะห่างๆเลย ผมจะไม่ซื้อใกล้ มีเหตุผลนะครับ เพราะเวลาที่เราซื้อใช่ไหม เราก็อยากซื้อราคาเฉลี่ย พอเราซื้อราคาเฉลี่ยที่มันห่าง แกประหว่างสูงกับต่ำเนี่ย มันจะเตี้ยลงมา เวลาที่ราคามันเกิดเบรกขึ้นด้านบน มันแก้ง่าย ใช้ได้ทุกสินทรัพย์ ทั้งตลาดหุ้นและทอง วิธีเดียวกันเลย ฉะนั้นไม่ต้องรีบ เพราะถ้าเกิดมันปรับตัวลงมาจริง เอาแล้วก็พี่ไม่มีตังค์ซื้อแล้วยังไงดีวะเนี่ย มันทำมันไม่ได้ดิ มันก็ต้องรอทั้งนั้นน่ะ เด้งขึ้นรอปิดทำกำไร จบง่ายแค่นั้น ปรับตัวลงมาหาจังหวะซื้อเพิ่ม ถ้าใครอัดซักกระสุนเกลี้ยงแล้วทนนะครับ อย่างเดียวครับ ถ้าทองคำแท่งใครจะถามก็ว่า แล้วมันมีจุดคัดลอสไหมน้อง พี่ดูข่าวก่อน จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้กวนนะ โอ้โห ตีกันจะตายกันทั้งโลก ตีไปปอไปทุบไปโอไปอยู่แบบนี้ เดี๋ยวจะมีการเจรจาหยุดยิง โอ้เจรจายังไม่ทันจะเซ็นเสร็จเลย พอตีซะ อิสราเอลถล่มยับนะครับ ก็ได้เปรียบกับลูกไล่อะ ทุกอย่างผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันถูกคิดขึ้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ มีเท่านี้เลยสำหรับทองคำแท่ง ช่วงที่ไม่ต้องคิดมากก็ไม่ต้องคิดมาก บางทีช่วงง่ายก็อย่าพยายามหาท่ายากเยอะครับพี่ เดี๋ยวมันคิดไม่ได้นะ มาดูต่อนะ อันนี้เป็น Dollar Index สิ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบคือในชุดนี้ทำการปรับตัวขึ้นแล้วถอยนะครับ แล้วขึ้นต่อความสูง เกิด higher low เอ้ย เกิด lower high เนี่ยพูดผิด มันเตี้ยลงอ่ะ เอาง่ายๆเลย มันเตี้ยลง ความสูงมันเตี้ยลงนะครับ พอเขาเตี้ยลงมาเสร็จเนี่ย เขา test จุดต่ำ พี่เห็นไหมครับ โซนนี้ แสดงว่าแนวรับสำหรับ Dollar Index 100.44 และ 99.55 สองรับเนี้ยเป็นรับที่แข็งมากครับ รับใดรับหนึ่ง ถ้ารับแถวนี้เกิด 100 รับไม่อยู่อะก๊อฟมันจะหล่นมา 99 ได้ไหม ได้ครับ ตรงนี้ครับพี่ เห็นไหมครับ จุดต่ำเนี่ย ตรงนี้เลย อันนี้หน้าก็น่าจะบัง ตรงนี้แหละครับ แล้วเขาตีเป็น sideway ออกมาแบบกรอบกว้างๆนะ อย่างเงี้ย สักพักใหญ่ๆแล้ว ก่อนที่เขาจะตีออกด้านข้างเนี่ย นี่เป็นชุดที่ถูกปรับตัวลงมาจาก 117 เลยนะ แล้ว test ประมาณ 99 แล้วมันก็อภินิหารเนี่ยแบบเนี้ยวิ่งขึ้น มาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ แท่งที่พี่เห็นนี่คือแท่งละ1วันนะครับ ถ้า test รับแถวนี้ปรับตัวลงเขาเรียกดอลลาร์อ่อนค่า ดอลอ่อนส่งผลบวกครับต่อทองครับ และไอ้เขียวๆเนี่ยอย่างเงี้ยอุ้ยทองไม่ชอบหรอกพี่ เห็นเมื่อไหร่นี่ ทองนี่หัวทิ่มเลย ปรับตัวลงทันทีนะครับเขาเรียกดอลลาร์แข็งค่า ง่ายแค่นั้นนะ แล้วถ้าเกิดแถวเนี้ย100อะก๊อฟแล้วเกิดมันเด้งเนี่ยมันจะไปได้ถึงไหนน้องนี่102จุดนี้ครับ ที่เรียนพี่ๆว่าอุ้ยรับเนี่ยแข็งมาก เนี่ย test แถวนี้นะ ส่วนใหญ่มากชอบเด้ง ถ้าเด้งต้องเด้ง ถ้าหลุดเมื่อไหร่นี่100หรือ99เลขใดเลขหนึ่งแล้วพี่ มันวิ่งมานี่เลย ตอนนี้พี่เจอแล้ว test รับสำคัญ ในเมื่อ test แล้วระดับแนวรับต่ำๆใช่ไหม ตอนนี้ก็ระวังมันเด้ง ถ้าเด้งส่งผลลบนะครับ เรียนก่อน เอาพูดเผื่อให้เลย แล้วถ้าเกิดมัน ข่าวมันออกอะไรไม่รู้ว่าก๊อฟเกิดมันอยู่ๆวิ่งเกิน102ทำไงดีอะน้อง นู่นเลยพี่ไปรอ105เลย แถวนี้เลย ถ้าเบรกนะโซนเนี้ย แต่ถ้ารับมันอยู่รับสองรับเนี่ย คือโอ้โหพี่ เขาลงมาจากด้านบนเนี่ย ลงมาสุดทางแล้วนะเนี่ยสองอันเนี้ย ถ้าหล่นลงมาแถวเนี้ย มันเป็นจุดที่ระวังเด้งแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับ เด้งหรือเปล่าแค่นั้น เด้งลบเลยนะ มาดูทองกัน ในชุดนี้เป็น XAU ใน Time Frame Day นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์จาก IUX ด้วยนะครับ จะเรียนว่าเมื่อคืนราคามันวิ่งค่อนข้างผันผวนนะ ดูอยู่แต่หลับคาจอเลยพี่ หลับเนี่ยคาเก้าอี้ตัวเนี้ย ราคาไม่ requote คือไม่ค้าง เขาไม่ค้าง ถ้าไม่ค้างก็ถือว่าใช้ได้อะถือว่าพอใช้ได้ หลายที่ก็ไม่ค้าง แต่ถ้าหากว่าไปเทรดแล้ว อันนี้ขอโทษนะ ผมไม่มีเจตนาละลาบละล้วงอะไรใครนะ ถ้าเทรดแล้วจังหวะที่ตัวเลขประกาศหรืออะไรเงี้ย แล้วมัน requote หรือ เขาเรียกอะไรนะ ค้างอ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะ มันซื้อก็ไม่ได้ ขายก็ไม่ได้อ่ะ โอ้อันนี้ไม่รู้นะ ตอบไม่ได้ พูดแล้วมันกระทบเลย ถ้าถามผม ผมก็แค่ไม่เทรด ไม่เทรดกับเขาอะนะ ไม่เทรดอะ ก็ไปหาที่แบบ book มันเยอะนะอุ้ยไม่เอาพูดเดี๋ยวเข้าตัว เดี๋ยวไปกระทบคนเยอะไม่ใช่อะไรพี่ มาดูเรื่องเราดีกว่า มาดูนะ ในชุดนี้เราจะเห็นเลยจากจุดต่ำข้างล่างเนี่ยมันเกิด gap หรือช่องว่าง โอ้หน้าบังหรือเปล่าเนี่ย ผมมาไม่เห็นเนี่ยว่าหน้าบังหรือเปล่า แต่ตรงนี้มันเกิด gap มันเลยทำให้ใครหลายหลายคน คิดว่าเกิด gap ต้องปิด gap เป็น common gap มันอาจจะไม่ปิด gap เดี๋ยวนี้ก็ได้ มันอาจจะวิ่งเอาซะสุดทางมันนะ พี่คิดดูเปิด gap แถวนี้นะ เลื่อนสายตาดู 1,800 กว่าเลยเหรอ วันหนึ่งอะแต่ไม่รู้วันไหนนะ ตอบไม่ได้นะครับ มันจะต้องลงมาปิด gap แต่ผมตอบพี่ไม่ได้เรื่องเวลาแน่นอน แต่มันเกิด gap เวลาเกิด gap ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเราคุยว่าโอ้พี่มันเกิดเป็น price burst นะ คือมันกระชากของราคา แล้วบินไปเลย ชุดนี้ เรามาดูกันว่า ถ้านั่งฟังก๊อฟนะครับ ขออนุญาตเรียนว่า พี่ทำหัวโล่งๆเลย ผมจะเล่าเรื่องให้พี่ฟัง มันจะทำความเข้าใจง่ายทั้งสองฝ่าย ดูนะ ชุดนี้มีการปรับตัวขึ้น แล้วถอยจุดเนี้ย พี่รู้ไหมครับ เนี่ยเลื่อนสายตาดูนะครับ ตรงนี้มันประมาณเดือนกุมภาตีเส้น trend line เช็คมาเลย จุดต่ำมันถูกยกขึ้นหมดเลยเห็นไหมครับ นี่เป็นราคาต่ำสุดของปีนี้ครับ จุดนี้ครับ นั่นคือไม่หลุด 1,990 ประมาณสัก 1,992 ถ้าจำไม่ผิด ถอยลึกสุดแล้วพี่ แล้วก็บินเหาะข้ามความสูงนี้ แล้วก็ไปเลยครับ แล้วก็ตีเส้น trend line เช็ค การที่เคลื่อนที่อยู่แบบนี้ เขาสูงกว่านี่แถวนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือประมาณสัก 2,000 โอ้เนี่ยมันเป็นไฮครั้งที่แล้วครับ 2,140 กว่าแถวเนี้ย แล้วก็เบรกแล้วก็ไม่ลงมาอีกเลย ก็เหาะขึ้นไปเลย ดูง่ายๆจากอันนี้เป็นกราฟแท่งละ 1 วัน คือเขาเป็น up trend ครับ up trend ขึ้นไปเรื่อยนะครับ แล้วอ้าวมันขึ้นไปเรื่อยๆ ถือซื้อมันก็ง่ายเดี๋ยวก็พี่เล่าให้ฟัง ผมนะ ได้คุยกับคนที่มีซื้อนะ อย่างเดียวเลยหน้ามึนๆเลย แล้วพอร์ตแตกแตนกระเด็นกระดอนนะเป็นแถวๆเนี่ย มันมีปัจจัยบางอย่าง ที่ทำให้ถือยาวตลอดเลยไม่ได้ อยากรู้ไหมทำให้ดู ชุดนี้นะ ผมทำให้พี่ดู ดูนะ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 4 ชั่วโมง ราคามีการปรับตัวขึ้นพี่เห็นไหมครับ ขึ้นสูงมาก ขึ้นมาบริเวณ 2,484 พี่ดูว่าถอยจาก 2,484 นะ ลงมา 2,351 ลงมาเนี่ย เอาสักเกินครึ่งทางของชุดที่ขึ้น พี่คิดดูซื้อราคาไหนก็ได้ มาซื้อแถวเนี้ยหล่นลงมาขนาดเนี้ยจาก 2,484 ลบ 2,351 จะรอดเหรอหล่นลงมาแถวนี้พี่ดูนะครับ วิ่งขึ้นไป ใกล้เคียงกับไฮเลยนะ พี่ดูเขาถอยเลย เกือบจุดเริ่มต้นเลย เนี่ยถือซื้อ ถอยมาทีนี่คือพอร์ตกระเด็นเข้าเยอะบอกเลย ฉะนั้นถือซื้อไม่ใช่ไม่ดี แต่ถ้าเข้าผิดจังหวะปุ๊บพี่เจอแค่ชุดนี้กับชุดนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือแล้ว โดนไป2รอบเนี่ยท้อเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่น้องกำลังพยายามเล่าให้พี่ฟัง คือซื้อได้นะครับ พี่จะถือยาวก็ได้ครับ แต่ต้อง money management เป็นข้อแรก ข้อที่2คือจุดที่ซื้อต้องไม่ใช่โซน high ต้องราคาที่เขาเคลี้ยงลงมาเนี่ย โซนล่างๆ ต่อให้ไม่ได้ซื้อราคาถูกสุด พอร์ตมันก็รับได้ นี่คือเรื่อง ที่จะทำให้รอดอ่ะนะเพราะถ้าเกิด ซื้อปุ๊บเนี่ยเจอ2จุดนี้ก็ตายแล้ว ปรับตัวขึ้นมาใหม่ ถอยลงมาจุดต่ำเกิด higher low ยกขึ้น นี่ ขึ้น พี่ดูนะครับทุกการขึ้นพี่ดูว่าถอยลงมาเลย ตรงนี้ประมาณสัก 2,470 ได้ จุดต่ำยกสูง ขึ้นต่ออยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่มันน่าพิจารณาในตอนนี้คือไม่เกิดไฮใหม่ ไม่เกิดไฮใหม่นะ ถ้าไม่เกิดไฮใหม่ ต้องไม่หลุดจุดโลเนี้ย 2,470 หลุดไม่ได้นะครับ หลุดเป็นเรื่องเลยนะครับพี่ หลุดมันจะอย่างอารมณ์ประมาณนี้ไม่มีไฮใหม่แล้วหลุดจุดต่ำมันก็ทิ่มเอานี้ ฉะนั้นตอนนี้มันเป็น uptrend ชัดครับ ชัดๆครับคือ uptrend ครับแต่ซื้อต้องถูกที่ด้วยครับ แล้วซื้ออย่างตอนนี้พี่จะถือซื้อต่อไปยาวๆได้ไหมก่อน จำมาให้ชุดนี้นะ ขอโทษพูดนานไม่ได้ แสบคอพี่ ตอนนี้อยู่ 2,517 เราจะเทรดแบบจะเทรดอ่ะตอนนี้อย่างน้อยเรารู้แล้วแหละว่า ทองมันเป็น uptrend แน่ๆแหละแต่ถ้าซื้อผิดช่วงพี่ดูนะครับพี่มีเท่าไหร่จะพอดีกว่า อันเนี้ยบวกลบเทียบบัญญัติไตรยางง่ายๆก็ตายแล้วนี่ ดูนะ ชุดนี้ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ครับอยากรู้ครับอยากจะรู้จังเลยว่าจะขึ้นได้ถึงไหน <coughs> วันนี้วันศุกร์นะ ขอผมพูดนานๆหน่อย นะครับทีมงานอย่าตัดออกนะ ดูนะ โซนบนเนี้ยขออนุญาตเรียกว่าเป็นโซนแล้วกันพี่มันคือโซนต้านครับ 2,524 และ 2,531 เจอทีไรถอย ถอย เนี่ยเจอเมื่อคืนก็ถอย ส่วนใหญ่ถอยหมดเลยโซนนี้ ผมให้ไว้เลยแล้วถ้าเกิด มันขึ้นอ่ะก็มันเบรก 2,531 แล้วน้อง ผมเอา 2,550 2,560 บวกเลยครับไม่ได้มอง 50 แล้วมอง 60 บวกเลยถ้าเกินนะ เพราะมันเหมือนมันอั้นอ่ะ เนี่ยไปก็ไปไม่ได้ไปไม่ได้แล้วก็ไม่หลุด ไม่หลุดก็ไม่เกิดโลใหม่ด้วย ฉะนั้นถ้าราคา หรือตลาดที่มันเคลื่อนที่อยู่แบบเนี้ยแล้วเราจะเทรดให้ได้นะ โซนเนี้ยมันเป็นโซนต้านถ้าชอบ sell พี่หาจังหวะ sell ถ้าเกิดสูงกว่า 2,500 สักเมื่อวานบอกเท่าไหร่นะ 3,500 ใช่ไหมครับ ก็ต้องมอบตัวแล้วเพราะโอกาสที่มันจะไปต่อมันจะสูง แต่ถ้าเกิดว่าชอบซื้ออันนี้พูดถึงชอบ sell นะก็โซนต้านนั่นแหละเอาเลย ถอยทีก็ถอยเป็นงานเป็นการอยู่นะครับและแรงด้วยพี่ดูเด็ นี่แท่งว่าอะไร1 ชั่วโมงใช่ไหมโอ้โหนี่โหดอยู่นะ2แท่งเอาซะนี่เลยเหรอ เมื่อคืนนี่นะ โซนรับ 2,508 และ 2,501 <coughs> ในวงกลมพูดง่ายๆเลย ถ้าหล่นลงมาโซนนี้ถ้าชอบซื้อนะครับ พี่ตัดสินใจซื้อเลยครับ แล้วถ้าเกิดซื้อโซนนี้ปุ๊บ แล้วราคามันถอยลงต่อ แล้วไม่อยากจะคัด พี่จะซื้อได้อีกชุดหนึ่งคือ 2,493 จุดเนี้ย ชนและเด้งเลย ไส้เทียนพอดีเลยเนี่ย แล้วถ้าเกิดหลุดจากอันนี้ล่ะก็เนี่ยจับได้ใช่ไหมครับ หล่นลงมาถึงนี้ 2,470 สุดท้ายแล้วนะ ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,470 ลงไป ใครที่มีซื้อโซนพวกเนี้ย เนี่ยแถวเนี้ย พี่มอบตัวได้เลยครับ ไม่งั้นหนักเลยครับ พี่จะแก้ไม่ทันเลยครับ ถ้าพี่มองว่าแบบนี้เร็วอะตอนหลุด 2,470 ถ้าหลุดนะ in case หลุดนะ โอ้โห คุยกันไม่รู้เรื่องนะบอกเลย เพราะมันทำไมถึงเรียนพี่แบบนี้ เพราะมันจะเกิด 1 panic sell 2 มันจะเป็นจุดแนวรับสำคัญที่พวกเหล่ากองทุนหรือคนที่เทรดมันเป็นแนวรับทางจิตวิทยา ซึ่งหลุดไม่ได้ ถ้าหลุดมันจะเร็วมากพี่ เหมือนตอนที่หลุด 2,500 พี่เห็นไหมครับเนี่ย แท่งมันจะเกิด ไม่อยากเรียก circuit breaker มันจะเกิดช่องว่างของราคา พอหลุดอันนี้ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะโล่ง มันจะมาโผล่นี่เลย ถ้าใครพูดแล้วเดี๋ยวลึกเว้ย มันจะประมาณนี้ดีกว่าพี่ เพราะเดี๋ยวผมพูดผมเข้าลึก มันไม่ควรพูดด้วยนะครับอ่ะแนวรับสำคัญตรงนี้อย่าหลุดละกัน มีแค่นี้เลย ชอบซื้อโซนนี้ ชอบขายโซนบนนี้ เบรกก็จุด stop loss ถ้าซื้อโซนนี้ต่ำกว่า 2,470 คือมีเท่าไหร่ก็ต้องมอบ มันยื้อไม่ได้แล้ว ต่อให้ทั้งชุดเป็น uptrend ก็เถอะ เพราะเวลามันถอยลึก มันถอยเป็นร้อย มันจะรับไม่ไหว เงินน่ะ มันจะรับไม่ได้ กำไรคือกำไร แนะนำได้เท่านี้ จบแล้ว มีเท่านี้แหละพี่ โอ้โห ผมพูดนานแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VP ทุกๆท่านนะครับโอ้ไม่ได้คุยกันอะไรกันเลยนะ ผมทานยาพี่เอ้ย เมาเลยอ่ะโอ้มึนมึนอ่ะ คือมันจะนอนอย่างเดียวเลยครับ ก็เสาร์อาทิตย์นี้จะอัดนอนให้ได้เยอะๆ วันจันทร์หน้าจะได้เจอกันแบบเต็มที่เลยนะ เพราะสัปดาห์หน้าเนี่ย สุดยอดโหดนะครับ ผมไม่ได้มีนัดกินข้าวใครไหนแล้ว ไม่ไหวเลื่อนหมด <coughs> ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ รวมถึงพี่ๆที่ให้การเข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาไม่ว่าจะทางส่วนตัวก็ดี หรือคนที่โทรมาผมไม่ได้รับพี่อย่าโกรธผมนะ ผมจะอย่าโกรธผมเลยพี่ ผมวางอุปกรณ์สื่อสารทุกอย่างอยู่ในห้องนี้หมดเลย ลงไปข้างล่างนี่อยู่กับลูกนี่ไม่มีเรื่องโทรศัพท์เลย ขอโทษด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ ถ้าตอนบ่ายนี้ไหวนะแต่กลัวไม่ไหวไม่อยากรับปากเลย แล้วเราเจอกัน เทรนที่ผมให้พี่ๆไว้ใช้ได้ และใช้ได้ดีด้วย โชคดีเป็นของพี่ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ